โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม คณะกรรมการครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้จัดกิจกรรมเรียนรู้แบบบูรณาการตามแนวทฤษฎีพหุปัญญา เรื่องธรรมชาติสรรสร้างธรรมศิลป์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างหลากหลายเข้ากับชีวิต โดยสอดแทรกเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้เหมาะสมกับธรรมชาติของผู้เรียน และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ผู้ปกครอง ชุมชน สถาบัน องค์กร ได้มีส่วนร่วมกับโรงเรียนเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน และได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน โดยกิจกรรมจัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2557 ที่สวนไม้ไทย บ้านพ่อเลี้ยงหมื่น จังหวัดลำพูน
เรื่อยๆนะครับ คราวนี้ประกอบ อันนี้คือเสาประตู เสาประตูก็จะมีลายประดับของเป็นลายของสมัยขอมก็แล้วแต่นะครับ ว่า สมัยนั้น จากสังเกตดูนะครับ อันนี้ถ้าเกิดนักเรียนไปดูไปประวัติของศิลปะขอมจะอยู่ในศิลปะสีบันทาย คำว่าสีแปลว่าสวยงามนะครับ บันทายแปลว่าผู้หญิงก็คือสร้างปราสาทเพื่อ แสดงถึงความสวยงามนะครับ ส่วน ลูกกรงหน้าต่าง ที่นักเรียนเห็นเป็นช่องๆไอ้ที่เป็นใหญ่ๆเป็นแท่งๆนะครับ เราจะเรียกว่า มะหวดนั่นคือเป็นรูปซุ้มหน้าต่างนะครับ เป็นแท่งๆ อันนี้คือองค์ประกอบของซุ้มประตู เมื่อนักเรียนเข้าไปด้านใน ก็อันนี้ด้านในของในนี้ครับ ก็จะมีเจอรูปปั้นอันแรกคือ เทพองค์หนึ่งที่มีหัวเป็นช้างตัวเป็นคน ถูกต้องพระพิฆเนศนะครับ นั่นคือเป็นเทพแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าเราอธิษฐานอยากให้สำเร็จอะไรนะครับ เกี่ยวกับด้าน ความเชื่อของศาสนาขอมนะครับ
ฐานนี้ชื่อว่าฐานขนมหวานชีวจิต ขนมหวานเดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้ลงมือในการปรุงขนมหวานของตัวเองเนาะ เทอมหน้าคณิตศาสตร์นักเรียนจะได้เรียนบทหนึ่งชื่อว่าการตวง วันนี้เราจะมาดูของจริงก่อนว่าเครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานเนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้ที่นักเรียนจะเจอ จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรลูก ช้อนตวงที่ช้อนตวงจะมีหมายเลขกำกับอยู่ใหญ่ที่สุดนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวใครสังเกตนะนี่คือ1ช้อนตวงจะมีขนาดใหญ่ที่สุด รองลงมาเขาจะมีเลขให้ว่า เศษ1/2ช้อนตวง นะคะรองลงมาอีกเศษ1/3ช้อนตวงและสุดท้ายคือเศษ1/4ช้อนตวง หมายความว่าถ้าลูกเอาช้อนตวงที่เล็กที่สุดเศษ1/4เอาช้อนเล็กที่สุดนะคะ4ช้อนตักของจะได้ความจุเท่ากับช้อนตวงอันใหญ่1อัน ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะให้เลือกเองว่าจะใช้สูตรไหนบางคนอาจจะตักถั่วแดง ชอบถั่วแดงมากใส่ถั่วแดง1ช้อนตวง ชอบเฉาก๊วยรองลงมาอาจจะใช้แค่ครึ่งช้อนตวงหรือเศษ1/2เนาะบางคนชอบหวานมากเลยเราก็มีน้ำเชื่อมให้ แล้วก็ยังมีน้ำแดงอีกช้อนตวงนี้เป็นเครื่องตวงที่เหมาะสำหรับตวงได้ทั้งของแห้งและของเหลวฉะนั้นสามารถตักได้ทั้ง ส่วนผสมของของหวานเนาะแล้วก็ตักน้ำหวานได้ด้วยนะคะ
การรักษาความร้อนคนที่ถูกน้ำร้อนหรือว่าถูกไฟไหม้เนี่ย นะก็ต้องไป เอาไอ้ต้นว่านหางจระเข้เนี่ยนักเรียนนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกข้างในมันจะเป็นวุ้นๆสีขาวๆใสๆนะนอกจากแก้น้ำร้อนลวกแล้วก็ไฟไหม้แล้วเนี่ยอย่างครูแววเนี่ยตอนนี้แต่ก่อนหน้าเหี่ยวมากหน้าตาเหี่ยวย่น นะหลังจากนั้นครูแววก็ก่อนนอนเนี่ยครูแววก็ปอกเอาวุ้นของมันเนี่ย นะมาโปะหน้าทุกวันตอนนี้หน้าใสเด้ง เหมือนอายุ20ทั้งที่อายุตอนนี้60ละนะตอนนี้นี่หน้าตา ดีดีนะแต่ก่อนหน้าตาเหี่ยวอันนี้สรรพคุณของว่านหางจระเข้นั่นเอง ต่อไปตะไคร้ฟังเนอะหลายคนคงรู้จักตะไคร้ไหนใครรู้ตะไคร้ ตะไคร้สรรพคุณคือใช้ แก้ท้องอืด ใบเตยสรรพคุณ ก็คือว่าเวลาคุณแม่จะทำอาหารเนี่ยให้มันมีรสหวานรสหอมนะคะก็ใช้ใบเตยเนี่ยสกัดเอาน้ำของมันเนี่ยนะคะไปทำของหวานได้นี่คืออะไรนักเรียนทราบไหมคะ สีเหลืองเหลืองส้มส้มนั่นเองนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คืออะไรคะที่โชว์ให้ดู
อันนี้ก็จะมาบอกว่าต่อไปจะเป็นเรื่องของการปั้นนะครับ อันนี้คือวิธีการเราจะเรียกว่าเป็นการเคมีสำหรับปั้นสิ่งที่นักเรียนเห็นทั้งหมดในโรงนี้นะครับ ก็คือขาใส่แขนเข้าไป เมื่อมันรวมเป็นตัวแล้ว เราจะเรียกว่ารูปทรงอิสระ ฉะนั้นก่อนขึ้นรูปเราต้องนวดและปั้นเป็นรูปทรงกลมหรือรีก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ส่วนประกอบของมันแต่ละอันแขนขาตาหูจมูกปากหรือเขานะครับ ก็จะเป็น